โดนสองครับผม ตอนนี้ครับผม เหยื่อคู่นะครับ ทางนู้นนะ ทางนู้นหนึ่งนะครับ ทางนู้นน่าจะเป็นยี่สกนะครับผม ตรงนี้เป็นนวลจันทร์นะครับ เอา ขึ้นแล้ว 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 โอ้โห ดู ดูปลา ดู ดู อื้อหือ นี่มาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วครับ มาแล้ว อุ้ย มาแล้วครับผม โดนคู่เลยครับตอนนี้ มาแล้วครับ นี่น้าบูมนะครับผม โดนสองครับผม ตอนนี้ครับผม เหยื่อคู่นะครับ ทางนู้นนะ ทางนู้นหนึ่งนะครับ ทางนู้นน่าจะเป็นยี่สกนะครับผม ตรงนี้เป็นนวลจันทร์นะครับ นวลจันทร์นี่ประมาณไซส์ 3 ทางนู้นทิ้งคันไปแล้วครับผม โดนไล่ๆ กันนะ ทางนู้นโดนก่อน ยี่สกก็ไม่วิ่งนะ ทางนู้นก็ไม่ออกเลยนะ มาแล้วครับ นวลจันทร์ นวลจันทร์ มา ทางนู้นยี่สก ทางนู้นยี่สกไหมครับ ยี่สกใช่ไหม ยี่สกนี่คงจะไม่ขึ้นง่าย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มาแล้วครับผม นวลจันทร์นะ อื้อหือ นวลจันทร์นะบูม โห ยี่สกก็ไม่วิ่งนะ ไม่วิ่งนะ เยอะยากมากเลยนะ แรงมันเหลือเยอะ มา ขึ้นแล้วครับผม นวลจันทร์ตัวนี้ ไซส์ประมาณสัก 3 โลกว่าๆ โอ้ นวลจันทร์ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย นี่มาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วครับ มาแล้ว อุ้ย <laughs> ไม่ยอม ยังไม่ยอม ทางนู้นก็ยังไม่ได้จับคันนะครับผม นะ ทางนู้นนะ <laughs> ทางนู้นใจเย็นๆ ยี่สกอะ ใจเย็นๆ ขนาดนวลจันทร์ยังแรงขนาดนี้ อ่ะ ขึ้นครั้งที่สองนี่รอดยากแล้ว เรียบร้อย อยู่แล้วครับ คราวนี้ ทางนู้นทิ้งคันไปอีกหนึ่งรอบแล้วครับผม อ่ะ เรียบร้อยครับผม ขึ้นแล้วตอนนี้ เรียบร้อย อยู่แล้ว อยู่แล้ว อื้อหือ <laughs> ยังไปอยู่ <laughs> ยังไปอยู่ อ้าว ขึ้นแล้วครับผม คราวนี้ คราวนี้ยอมแล้ว ยอมของแท้ อื้อหือ ยังเถียง ยังเถียงอยู่ โอ้ย ยังจะไปอยู่ สุดยอด อ๋อ ทางนู้นจับคันได้แล้วครับผม ทางนู้นเป็นยี่สกนะ ยี่สกนี่มันไซส์ 5 ขึ้นนะ ใจเย็นนะครับ ใจเย็น มานวลจันทร์ครับ นี่นวลจันทร์ เรียบร้อยครับผม คอหักแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม โห น่าจะมี 3 กว่า 4 นะครับเนาะ 4 ได้อยู่ 3-4 โล สุดยอด นี่ ไป มาแล้ว ขอบคุณครับ ไป เดินไปดูทางนู้นต่อ เมื่อเช้าขาดใช่ไหม ขาดสองตัวแล้วเหรอ โอ้ ใจเย็นๆ ครับผม ยี่สกต้องใจเย็นๆ นะครับ อันนี้เจ้าของผลงานเมื่อวานนะครับเนี่ย พระเอกเมื่อวาน <laughs> ยังไงก็ต้องใจเย็นๆ มา ลงเลยครับ ลงเลยดีกว่า ลงไปเยื่อข้างล่างดีกว่า มันจะได้ถอยง่ายๆ ไม่ ลงจากบัลลังก์อ่ะ มันจะได้ถอยง่ายๆ แต่ว่าระวังนะ มันจะลื่น เหยียบหินระวังดีๆ เวลาปลาเข้ามาจะได้ถอยง่ายๆ ยืนบัลลังก์มันถอยไม่ได้ เจ้าถิ่นว่าไงครับ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นส่ายหัว <laughs> ยอมแล้ว ยอมแล้ว คน ยอมแล้ว ปลาก็ยอมแล้ว ใจเย็นๆ โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ อื้อหือ โอ้ ไม่เล็กเนอะ
ตามไหม ตามไหม ตามไหม
ไม่เล็กเนอะ โอ้ ใจเย็น อย่ายืด อย่ายืด อู้ย อันตรายมากเลยยืด <laughs> เสียว เสียว
เก็บกล้องเนาะ เก็บกล้องเนาะ
ฮะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ ฮะ เห็นไหม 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 นั่นน่ะ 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 มันวนจิบมันตัวน่ะ หน้าบัลลังก์อ่ะ ยังมีอยู่นั่นน่ะ จริงนะ ยังวนอยู่ มีโอกาสโดนแหม มา ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว มา ขึ้นแล้ว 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 โอ้โห ดูปลา ดู ดู อื้อหือ โอ้โห มา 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 สวิงลงได้ครับ สวิงลงเลย คนจะหมดแรง <laughs> คนเยอะจะหมดแรงแล้วครับ มา ปลาก็ยอมพอดีอะ โอ้ เรียบร้อยครับผม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ่ะ พอแล้ว พอแล้วนะ อยู่นั้นได้ละ ตักได้ละ คอยดันไว้ ดันไว้ ดันไว้ ใจเย็นๆ ครับ อย่าเพิ่ง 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ให้มันเข้ามาใกล้ๆ ก่อน มันยังไม่ยอมดีนะ ใจเย็นนะ ยังเอง มาแล้วครับผม มาแล้ว ลอยแล้วครับ ลอยแล้วครับ โอ้โห ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ยังมีแรงอยู่ ยังมีแรงเถียงอยู่ ยังมีแรงเถียงอยู่ครับ
สั้นเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับ มา มา เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ลุ้นจนเหนื่อย โอ้โห 7-8 โลอะตรงนี้ หลุดไปสอง